สวัสดีครับ มาติดตามการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2568 ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าวันนี้ถึงเวลา 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส ลมทิศใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นบางพื้นที่ รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน